ก่อนพิพัฒนาโสภณ ในการที่จะได้ตระเตรียมสถานที่ ให้มีความพร้อม เป็นที่สุดในหลายๆด้าน มีคณะกรรมการ ที่จะได้ถวายแรงกายแรงใจในแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย เพื่อที่จะได้รับรอง เจ้าภาพเจ้าของงานที่จะได้หลั่งไหลกันมาทั้งจากทุกอาทิตย์ในแต่ละวัน ในแต่ละคืน ซึ่ง2 คืน 2 วันที่ผ่านพ้นมานั้น ก็เรียกว่าผ่านพ้นมาด้วยดี ด้วยทีมงานแม่แรง คือแม่น้ำสายที่สอง นะครับก็ประกอบไปด้วย การทีมงานท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรสาคร ท่านสจ.มงคลตินิน จากทีมงานคุณวิเชียรธรรมภาคี ที่ท่านก็รับผิดชอบดูแลในส่วนของรถยนต์ ก็คือ นายจันทร์ มาจอดรถ ลานจอดรถ นะครับสถานที่ต่างๆเมื่อคืนนั้น ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปท่านสจ.ก็ได้ยินก็เลย ให้รถนั้นถามทุกท่านได้จะถามว่า กลับทางไหนสะดวกออกข้างหลังทั้งหมด เมื่อ รถจะออกข้างหลัง ซึ่งข้างหลังเนี่ยสามารถจะไปพระรามสองกรุงเทพไปเพชรบุรีไปสมุทรสงครามไปนครปฐม ไปราชบุรีได้หมด คือจะไม่ย้อนขึ้นมาด้านหน้า ทำให้เมื่อคืนนั้นการเดินรถ มาสะดวกสบาย ไม่ติด นะครับเราก็จะเริ่มเป็นระบบ ว่าเมื่อท่านกลับปิดทองแล้วท่านจะกลับท่านก็จะย้อนขึ้นมาก็ถามข้างหลังว่า ถามเขาที่ว่าเนี่ยจะกลับกรุงเทพจะออกพระรามสองตรงไหน หรือว่าจะกลับนครปฐม มาออกตรงไหน